มื้อนี้เฮามาเก็บลูกบักบกไว้ถ้าใช้ประโยชน์ในสวนครับ ลูกที่ร่วงหล่นเต็มพื้น หน่วยก็จะแตกนะครับข้างนอกนี่ครับ เปลือกมันก็จะละลายลงไปในดินก็กลายเป็นธาตุอาหารชั้นดีสำหรับพืชเนาะครับเนาะ บางหน่วยที่ร่วงก่อนหน้าก็เริ่มเน่าแล้วครับส่งกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นน้ำหมัก จังใดจังสั่นเลยวันต่อไปเนาะ ส่วนลูกที่เพิ่งร่วงหล่นใหม่ก็ยังสดอยู่ครับ ถือว่าทั้งสภาพและกลิ่นแตกต่างกันไป แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่าเฮาเก็บมากองร่วมกันกวาดไว้ประมาณนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตักใส่ถุงที่เตรียมมาครับ แค่เครื่องถุงก็หนักเอาการเลยพี่น้อง เอาส่ำนี้พอหนักเอาเมือบ่ได้ครับ ถือว่ามื้อนี้เฮาได้ประโยชน์สองต่อ ประโยชน์ต่อแรกก็คือเมื่อนำลูกบักบกเหล่านี้ไปเทลงพื้นดินในสวนเฮา มันก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ เป็นธาตุอาหารให้กับพืชได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ประโยชน์ชั้นที่สองนั่นก็คือเม็ดบักบก เมื่อเปลือกข้างนอกเขาละลายกลายเป็นดินไปเรียบร้อยก็สิเหลือข้างใน เฮาก็เอาเม็ดซุมนี้แหละครับ ไปผ่าแล้วก็ไปคั่วกิน แซ่บครับ ถือว่าได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งของกิน เป็นความคุ้มค่าที่ได้จากการเก็บลูกบักบกในมื้อนี้ครับพี่น้องครับ